สัญญาณและหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งนี้ที่กำลังมา สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้าโดยแดเนียล สครันตัน เราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรารู้ว่าพวกคุณทุกคนทำได้ดีแค่ไหนบนโลกนี้และเราพยายามโน้มน้าวคุณว่าคุณทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเราเชื่อมต่อกับคุณในลักษณะนี้เมื่อเราเชื่อมต่อกับคุณในระนาบดวงดาวคุณจะเปิดกว้างมากขึ้นที่จะเห็นดาวเคราะห์ของคุณทำงานได้ดีมากเพราะคุณสามารถเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นได้คุณสามารถดูได้ว่าทุกอย่างทำงานได้ดีที่สุดอย่างไรไม่ว่ามันจะดูเป็นอย่างไรก็ตามคุณสามารถมองเห็นความจำเป็นของสถานการณ์บางอย่างบนโลกและประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อมวลมนุษยชาติทั้งหมด เรายังต้องการโน้มน้าวคุณว่าสิ่งต่างๆกำลังเป็นไปด้วยดีและคุณทำได้ดีกว่าที่คุณคิดทั้งในฐานะปัจเจกบุคคลและโดยรวมและเราต้องการให้คุณรู้ว่าจะมีสัญญาณอีกมากมายที่บ่งบอกว่าคุณได้พัฒนาความเป็นมนุษย์ให้ดีขึ้นในจิตสำนึกโดยรวมคุณจะได้เห็นผู้คนมารวมตัวกันเพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างสันติภาพคุณจะเห็นผู้คนจำนวนมากช่วยเหลือคนแปลกหน้าและนั่นจะถูกแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียของคุณ คนที่เข้าใจถึงพลังของข่าวดีกำลังลุกขึ้นและ มาแบ่งปันข่าวดีนั้นกับเพื่อนมนุษย์และเรายังต้องการให้คุณเข้าใจว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษมากสำหรับมนุษยชาติและจะต้องมองในลักษณะนั้นนี่คือเวลาที่ทุกสิ่งที่ต้องมองเห็นที่ต้องได้รับการให้อภัยกันและการเยียวยาจะต้องปรากฏให้เห็นและคุณคือคนที่สามารถเลือกที่จะเห็นทุกสิ่งในมุมมองใหม่และคุณสามารถเลือกที่จะเห็นทุกสิ่งและทุกคนผ่านสายตาของพระผู้สร้างเพราะคุณรู้ว่านั่นคือตัวตนของคุณจริงๆคุณยังรู้ด้วยว่าความรักรักษาทุกสิ่งและความรักทำให้ได้ผลดีขึ้นคุณรู้ไหมว่าความรักสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้นและความรักนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่คุณที่อยู่ในกลุ่มผู้ตื่นรู้เพื่อมาส่องแสงให้กับสิ่งที่คุณชื่นชอบเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการเห็นเพิ่มเติมบนโลกใบนี้และโดยการให้ความสนใจกับข่าวดีและผู้ที่ทำความดีคุณจะสร้างความตระหนักรู้มากขึ้นต่อความเป็นจริงที่ว่ามนุษยชาติกำลังพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณกำลังขึ้นไปและคุณกำลังกลายเป็นตัวตนที่สูงขึ้นมันเกิดขึ้นทุกขณะทุกๆวันและเราจะตะโกนต่อจากหลังคามิติที่เก้าเพราะเรารู้ว่าเรากำลังทะลุผ่านไปสู่พวกคุณที่หันหลังให้กับความหายนะและความเศร้าโศกเสียใจมีรายงานและยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆไทม์ไลน์การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นที่อยู่ตรงหน้าคุณและที่คุณสามารถใช้ได้ คุณได้รับความช่วยเหลือมากกว่าเราและคนอื่นๆในมิติที่เก้าคุณได้รับความช่วยเหลือจากทุกมิติและระบบดวงดาวและทุกคนกำลังดึงมนุษยชาติมาสู่จักรวาลที่สวยงามแห่งนี้ของเราดังนั้นปล่อยความคิดที่ว่าโลกกำลังดำเนินไปทางในที่ไม่ดีและยอมรับหลักฐานทั้งหมดที่คุณเป็นอยู่แล้วคุณจะเห็นหลักฐานอีกมากมายที่เข้ามาให้คุณได้เห็น เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ